สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม เอาละครับช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้ว่าจะไปเก็บ ผักบุ้งนะครับ ที่นาที่เพิ่งเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะว่า ผักบุ้งมันก็ขึ้นอยู่ตามหัวคะนานะครับ ผม ก็เดี๋ยวจะไปเก็บ เอามาทำกับข้าวเนาะ นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่า ได้สักกำมือหนึ่งก็ยังดีนะครับ ก็ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ วันนี้ไม่เห็นแดดเลย วันนี้คือครึ้มทั้งวันแล้วก็มีฝนตกปล่อยๆลงมานะครับ วันนี้ไม่มีแดด เดี๋ยวเราคอยดูวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าแดดจะมีไหมนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะครับ ไปเก็บผักบุ้งที่นากัน ครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็มาถึงที่นาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูผักบุ้งกันว่ายังมีไหมแต่ผมเห็นวันนั้นมันมีอยู่นะครับ เอาครับก็มาถึงแล้วนะครับนี่ก็คือ ที่นาของผมนะครับ ส่วนเรื่องที่ดินก็ ไม่เป็นไร นะครับ ไม่อยากพูดถึงนะครับ คือตอนนี้คือเรามาเก็บผักบุ้งครับ ข้าวก็เกี่ยวไปแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือผม ก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำแล้วนะครับนาเพราะว่า มันมีค่าใช้จ่ายมีอะไรที่ต้องดูแลมากมาย แต่ตอนนี้เรา ไปดูผักบุ้งดีกว่า นะครับ นี่ผมก็ใส่บูทมานะครับ มีไหมเนาะผักบุ้ง <coughs> น้ำที่ เอฟ ซี เห็นนี่ก็คือน้ำฝนนะครับ ฝนมันตกเนาะนะครับ อันนี้แม่ก็ให้รถเกี่ยวมาเกี่ยวให้นะเขา เอาแค่สี่ร้อยนะครับก็ก็ถือว่าไม่แพงนะ สำหรับนาบิ้งเดียว มีไหมเนาะผักบุ้งตรงนี้ สำรวจก่อน มันมีแต่ว่ามันยอดมันแก่ๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมดูซิว่ายอดอ่อนพอมีไหม อ่ะ นะครับ มันก็พอมีอยู่ นะครับก็พอมีอยู่ครับ เอฟ ซี นี่นะครับ โอเคถ้าอย่างเงี้ยได้ นะครับอย่างเงี้ยได้ อืม นี่ นะครับ คือผักบุ้งอ่ะมันต้องขยัน ขยันเด็ดครับ มันถึงจะแตกขึ้นมาเรื่อยๆครับ ถ้าไม่ไม่ค่อยเด็ดนะมันก็จะเป็นยอดแก่ อันนี้เป็นกึ่งๆนะครับทุกคนไม่ถึงกับแก่หรอก แต่ก็เกือบแล้วแหละ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็แก่นะครับ อืม ก็นี่นะครับทุกคนของธรรมชาตินะเนาะ นะครับ มันก็ขึ้นเองเนาะไม่ไม่ได้ปลูก อุ๊ย ล้ม นี่นะครับ ก็นาตรงนี้นะครับก็เป็นอีกเจ้าของหนึ่งนะนะครับ จริงๆอ่ะผมบอกให้เจ้าของนาให้ทำตรงของผมไปด้วย นะครับผมก็ไม่เก็บตังค์หรอกแต่ว่าเขาไม่ได้ทำนะ ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยเขาครับเขาไม่ทำก็ปล่อยเขา แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้งี้แหละ นะครับ นี่ครับทุกคนผักบุ้ง ถึง มันก็พอมียอดอ่อนอยู่บ้างนะครับทุกคน ที่ เอฟ ซี ได้ยินเสียงดังๆครับ เป็นรถที่เขามาย่ำนานะ รับจ้างตีเทือกนะภาษาชาวบ้านผมนะตีเทือกนา ก็คือ ทำให้ดินมันเละๆนั่นแหละ นี่ไงเขาเขาฟันปุ๊บมันก็ แตกออกมานะทุกคนนะ นี่ครับ เนี่ยผักบุ้งมันก็แตกออกมา พอแตกเราก็สามารถเด็ด เด็ดให้มันแตกใหม่ได้อีกนะครับนี่ อันนี้เป็นยอดที่เขาฟันมันรอบรอบแรกอะนะ เห็นไหมยังสั้นๆอยู่เลยครับแต่ก็เก็บได้อยู่ อ่าเห็นไหมครับ แป๊บเดียวก็ได้เป็นกำละ เออ ผักบุ้งมันต้องขยันเนาะขยันแบบฟันนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวไม่ไม่ได้ทำนาไงนะครับเรามาปลูกมามา ปลูกผักบุ้งไหม เอฟ ซี เนาะดีไหมครับ <laughs> มาฟันหญ้าออกแล้วก็ให้ผักบุ้งมันแตกเนาะ แล้วก็มา แล้วก็มาเก็บผักบุ้งดีดีไหมครับผมว่าผมก็ว่าดีนะ นี่ครับจะได้มีผักไว้กินนะครับ เนี่ย เรายิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ แตกยอดอ่อนออกมา ก็มีฟางข้าวติดมานะครับ อืม อืม ผักบุ้งเนี่ยมันเป็นง่ายที่สุดแล้วครับโอ้ตรงนี้เยอะครับ เห็นไหมเขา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 มาถางหญ้าตัดหญ้าแล้วผักบุ้งมันมันแตกขึ้นมาใหม่ครับทุกคน เออมันต้องอย่างนี้สินี่นี่ โอ้ วันนี้นะครับได้ได้พอเลยแหละทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็เด็ดแบบไม่ยาวมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเด็ดแล้วผม ค่อยมาเก็บใหม่ ยิ่งฝนตกอย่างเงี้ยผักบุ้งยอดมันมันโตเร็วครับ โอ้โห นี่คน นะครับ เอาไปรวมๆกัน นี่ โอ้ นะครับได้เป็นกำแล้วทุกคน เนาะเราก็เอาเก็บผักบุ้งไปให้แม่ทำกับข้าวแล้วก็ ผมก็แบ่งไว้บางส่วนเอาไว้ลวกกินนะครับ นี่ทุกคนบอกเลยของจากธรรมชาติครับเราไม่ต้องซื้อ ผักบุ้งนาอันนี้ original เลยนะสีแดงเลยนะครับ <laughs> อ่าสีขาวนะมีแต่มันหายากครับ มันก็มีบ้างเป็นบางพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมผมเด็ดอย่างนี้จะจะเด็ดง่ายกว่า โอเค โอ้แค่ตรงนี้ก็ มีกินแล้วทุกคน นึกว่าจะไม่มีผักบุ้งอ่อนแล้วนะ แต่โชคดีที่เขามาตัดหญ้าแล้ว ผักบุ้งมันแตกขึ้นมา เนี่ยครับ ตรงนี้ก็คือหญ้ายังรกอยู่ยังไม่มีใครมา ตัดมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็จะไม่แตกนะฮะมันจะแก่ไปเรื่อยๆนะฮะ สงสัยผมปลูกผักบุ้งซะมั้ง เอฟ ซี เนาะดีไหม นะครับ เอาผักบุ้งไปเสียบเสียบเสียบเอาไว้เนาะ เออ นะครับ เนี่ยแค่แค่ตรงหัวคะนาตรงนี้เนี่ยนะครับ เออเราเราก็ ถางให้ให้มันเตียนแล้วก็ผักบุ้งเสียบเสียบไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเต็มเลย ก็เป็นแปลงผักบุ้งไปเลยเนาะ <laughs> นะครับเออเป็นแปลงผักบุ้งไปเลย เออนะครับนี่ อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยที่ผมไม่ทำนาเพราะว่า เดี๋ยวมันใกล้จะหน้าหนาวแล้วแล้วก็หน้าแล้ง มันไม่มีน้ำครับเราใช้น้ำฝนไง แต่นาที่เขาทำข้างๆน่ะเขามีบ่อน้ำบาดาล นะครับเขาสามารถดึงใส่ได้ตลอดเวลา ของเราอ่ะจะเอาน้ำมาจากไหนทุกคน นะครับนอกนอกจากฝนตกนะ นี่คือสาเหตุที่ไม่ทำข้าวต่อนะครับ มันก็มีสาเหตุมาจากตรงนี้แหละครับ เพราะว่าเดือนหน้าก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ฝนจะไม่ค่อยตกแล้วนะฮะ ตกเฉพาะนี่แหละเดือนนี้ส่งท้าย อืม โอ้ทุกคนครับ บอกเลยครับว่าบ้านนอกคอกนาอย่างเราเนาะ นะครับ ถ้าเราไปทำงานเมืองกรุงเนี่ย ต้องบอกเลยว่า เราเราจะได้ผักบุ้งอย่างนี้ไหม ต้องไปซื้อเขากินนะครับ ทุกคนผักบุ้งกำหนึ่งเท่าไหร่สิบบาทแล้ว นะครับ ทุกอย่างขายได้หมดในเมืองน่ะ ผัก ผักก็แพงนะครับ เนี่ยเราอยู่ตามบ้านนอกหาเก็บตามในนาเนี่ยครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับ วันนี้คือเก็บผักบุ้งศูนย์บาท แค่เราขี่รถมาเก็บเฉยๆครับ นี่โอ้ย ได้เป็นกำใหญ่แล้วนะครับทุกคน อืม ไปครับทุกคน เดี๋ยวก็จะเก็บ ข้างหน้านะครับ ตรงนี้มีไหม แล้วเก็บตามที่เขา ตัดหญ้านะครับ มันก็จะแตกนะครับทุกคน ถ้าไม่ตัดอ่ะ ไม่แตกนะครับ ตรงนี้แตกไหมตรงนี้ก็แตก อ่ะ แตกอยู่เดี๋ยว หายอดที่มันดีๆหน่อย อ่ะถ้าอันนี้ได้อยู่ เห็นไหมครับ สีผักบุ้งจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เข้มเข้มมากเลยนะ เมื่อกี้ออกแดง อันนี้ออกเข้มนะครับ อันนี้ยอดยอดเล็กครับ แล้วก็ดูยอดที่มันพอได้อะนะ อันไหนเล็กมากยังน้อยก็ให้มันโตไปอีก อืม หาอยู่หากินนะครับทุกคนนะนะครับ ชีวิตเรามันก็เท่านี้แหละ นะครับ อยู่อย่างพอเพียง นะครับ โอ้ตรงนี้เยอะเลยทุกคน อืม สงสัยผมเก็บจุดตรงนี้อีกที่เดียวก็พอละ รู้สึกว่าจะจะได้ได้เยอะแล้วนะครับตอนแรกคิดว่าไม่มีนะ ที่ไหนได้ เฮ้ย มีนี่นา มีนี่นา นี่ เก็บบุ้งไปกิน ผักบุ้งมีประโยชน์ต่อร่างกายนะ เอฟ ซี นะ นะครับ โดยเฉพาะสายตานะครับ ผักบุ้งเนี่ยคือยาอายุวัฒนะเลยนะทุกคนนะ เออ เก็บผักบุ้งไปกิน ต้องเก็บบ่อยๆครับมันถึงจะแตกเยอะๆนะครับเนี่ย พอเราเด็ดปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแตกยอดใหม่ ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินอีกแล้ว ก็พอดีเลยครับเดี๋ยวกลับรีบกลับไปที่บ้านเนาะเพราะว่าฝนเริ่มรินแล้ว แต่ว่าก่อนกลับเราก็ได้ผักบุ้งเยอะแล้วแหละนี่ครับอ่อนๆเลยข้างบนเนี่ย โอ้ นี่ อันนี้เป็นแปลงที่เขาโถมแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้จะจะสวยนะทุกคนนะเพราะว่า มันเพิ่งแตกยอดอ่อนแล้วก็แตกยอดใหม่ด้วย เป็นผักบุ้งที่เกิดใหม่นั่นแหละ อื้อหือทุกคน มันก็ถือว่าสุดยอดละได้ผักบุ้งจริงๆได้เยอะครับแต่ว่าเรา เอาเท่าที่พอได้ ไว้เก็บไว้หน้าครับมันก็เยอะแหละ ถ้าผักบุ้งมันแตกเต็มนาใครจะกินหมดครับ เออ นี่ โอเคเลยทุกคน ที่ผมไม่อยากพูดเรื่องที่ดินนะก็เพราะว่าที่นาผมนะมัน มันโอนไม่ได้ครับ ผมจะพูดยังไงนะพูดไปก็ปวดหัวก็เลยไม่อยากพูดนะฮะ จริงๆถ้าเกิดว่ามันมันมันโอนเรียบร้อยนะผมก็ไม่อยากขายหรอก นะครับแต่คราวนี้มันโอนไม่ได้ ขายก็ขายไม่ได้โฉนดไม่อยู่กับเรา ตัวนี้คือทำใจนะครับทำใจ อะพอ เรื่องไหนปวดหัวไม่ต้องไปพูดถึง นะครับ โอเคทุกคน ได้แล้วนี่นะครับ นะครับทุกคน กลับกันดีกว่า นะครับได้ผักบุ้งโอ้ได้กำใหญ่แล้วแหละทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นสามกำแล้วเอามารวมกันเนาะ โอ้ เจ้าของนาเขาถางหญ้าเนาะตัดหญ้าก็เลยแตกครับถ้าไม่งั้นไม่แตกจริงๆนะ เนี่ยตรงนี้ผักผักบุ้งเยอะไหมเยอะนะครับทุกคน ถ้าเราอยากให้มันขึ้นอ่ะ เราต้องเอามีดมาถางนะครับเนี่ยเนี่ย ถางเลยชอบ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 ให้ให้มันแตกขึ้นยอดขึ้นมาใหม่ เนี่ยเห็นไหมครับนี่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 ก็งาม นะครับนี่นี่ก็งามนะครับนี่คน นี่นี่ยอดยอดของมันนะครับเห็นไหม เนี่ย นะครับ ก็โอเคนะ อันนี้ผมก็จะเอา ต้นของผักบุ้งนะครับรัด นะครับก็จะเอารัดผักบุ้งอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้กินได้หลายมื้อครับ กินได้หลายมื้อ ชึบ ฮึบ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ รัดนะครับผักบุ้งนะครับ ครับแมงกะบี้ก็จะรัดผักบุ้งนะครับทุกคน โอ้ นี่ครับได้เยอะเลยครับทุกคน เยอะมาก นี่ครับทุกคน นี่ โคตรเยอะเลยอ่ะ นี่นะครับ เยอะมากครับ เอา ทึบ รัด ที่เรารัดเนี่ยผมไม่ได้เอาถุงมานะครับ ทึบ อืม ผักบุ้งมันก็คล้ายๆเถาวัลย์นะมันเป็นมันเป็นสายแบบเลื้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยทุกคน นี่ครับ ได้ฟางมาด้วย <laughs> เรารัดติดฟางมาด้วยนะครับฟางข้าวนะ ว้าว โอ้โหนี่ทุกคน นี่ นะครับ ได้ต้องหนึ่งกรัมใหญ่ครับทุกคนครับ ไปครับทุกคน เราได้ผักบุ้งแล้วนะครับ เราก็จะกลับไป ที่บ้านนะครับผม เอาไปให้แม่ทำกับข้าวนะทุกคนนะ บุ้งโอ้ย นี่ครับเราก็เดินไปกลางทุ่งนาเลย มีฟางข้าวนะทุกคนนะ ถ้าผมว่างนะผมก็ว่าจะเอา ฟางข้าวพวกนี้เนาะไปเพาะเป็นเห็ดฟางดีไหมทุกคนนะครับ อืม จริงๆก็ก็ดีนะ ใส่ไปเต็มหลังรถอีแต๊กนี่ก็ได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย ฟางข้าวนะครับ ได้แล้ว ได้ผักบุ้งกลับไปแล้วนะครับ โอเค นี่หนึ่งกรัม อืมทุกคน ผักบุ้งนะครับ โอ้โหนะเยอะมากครับทุกคน ไปครับเดี๋ยวกลับไปที่บ้านกัน ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับนี่โอ้โหเฮ้ย เอาอะไรของหมา ครับผักบุ้งนะครับ ยอด ผักบุ้งนาเรา ปลูกผักบุ้งกินมามั้ง แถบเสียบก็ติดแล้ว ทำไมอ่ะผมข้าไอให้ข้าวหมา
เดี๋ยวไอ้ประกันมาได้เด็กหา
อืม นี่ทุกคนครับ
เยอะพกมาใส่ลงเหลา ก่อนมาใส่เป็นแล้วนะ
บุ้ง นี่ครับ เอฟ ซี นาเราอะนะเนาะเดี๋ยวไปหวดให้มันแตกใหม่ก็ขึ้นแล้ว
เหนียวเลย
<laughs>
ปวดไม่รู้จักเท่าไรจน
เอาเอาเอามาชำไว้ตรงปลายปลายนาก็เป็นแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่แล้วเราก็ เก็บขายได้เนาะ ไม่ต้องไปไหนไกลปลูกผักบุ้งนั่นแหละเสียบเสียบก็เป็นแล้ว
แรงแก่ๆ
เออ ไม่ต้องไปหาไหนไกล อ๋อจะมอมมากินข้าวนะทุกคน นี่ครับจะมอมมากินข้าวแล้วนะฮะ
ก็จะกิน
น่าน่า
ให้หมากินเถอะ
อืมจะมอม
ไม่มีเขาอีก ก็จะยัดหา
อืม
ห่วงเขา
อ่ะนะครับก็ภารกิจ เก็บผักบุ้งนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับทุกคน นี่มะระกอ โอ้โหต่ำซะด้วยนะครับนี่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 ฮอลแลนด์ นะครับ โคตรงามโคตรโอ้โหลูกดกมาก นะครับทุกคน อือนะ มะละกอนะครับ อันนี้อีกพันหนึ่ง พันนี้มันจะยาวๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแขกดำนะ นะครับนี่แขกดำ โอ้ ตรงเนี้ยมีมีอยู่สามต้นเลยนะ เออนะครับมีสามต้นเลยนะครับ หน้าฝนก็คือ ผัก กับหญ้าก็เป็น งามอ่ะไม่ว่าจะผักหรือหญ้าก็งามหมดนะครับ อืมตกอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้คือ ไม่มีความสว่างแล้วทุกคน ตกตลอดนะครับทุกคนครับ โอเคครับแมงกะบี้ก็เอาผักบุ้งให้แม่แล้วนะครับไว้ทำกับข้าวนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ